จัดฟันครั้งแรกต้องทำอะไรบ้างต้องจ่ายเท่าไหร่ก่อนติดเครื่องมือ ใครที่กำลังมี plan จะจัดฟันนะครับแต่ยังสงสัยนะครับยังตัดสินใจไม่ได้ หรือว่าอยากมีคนแนะนำลองไปฟังคลิปนี้ก่อนได้เลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาดูเจครับวันนี้นะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะครับไปรู้จักว่าก่อนการจัดฟันเนี่ยเราจะต้องทำอะไรบ้างนะครับแล้วก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายในการจัดฟันครั้งแรกเนี่ยเท่าไหร่บ้างไปฟังกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมจะต้องบอกแบบนี้ก่อนครับว่าการจัดฟันของแต่ละคนเนี่ยนะครับก็จะแตกต่างกันออกไปแล้วแต่ว่าฟันของคุณจะมีปัญหายังไงบ้างแต่ว่าจะมีสิ่งที่ผมสรุปมาให้นะครับก็จะเหมือนกันอยู่3อย่างด้วยกันครับ ในส่วนแรกนะครับก็จะเป็นการเคลียร์ช่องปากนั่นเองนะครับก็คืออย่างเช่นว่าเพื่อนๆมีฟันผุหรือเปล่าถ้ามีฟันผุนะครับเพื่อนๆก็จะต้องไปทำการอุดก่อนหรือว่าเพื่อนๆมีหินปูนนะครับก็จะต้องไปทำการขูดหินปูนก่อนแต่ว่าโดยส่วนมากเท่าที่ผมเข้าใจนะครับก็คือหินปูนเนี่ยอาจจะต้องขูดทุกรายนะครับถ้าสมมติว่าในระหว่าง2เดือนหรือว่า1เดือนที่ผ่านมาเพื่อนๆยังไม่มีการขูดหินปูนคุณหมอก็จะขูดหินปูนให้เพื่อที่ว่าเวลาติดเครื่องมือเข้าไปเครื่องมือจะได้ไม่หลุดง่ายนั่นเองครับผมหรือว่าเพื่อนๆอาจจะมีปัญหาด้านอื่นนะครับที่อาจจะส่งผลต่อการติดเครื่องมือหรือว่าการจัดฟันในภายหลังเนี่ยเพื่อนๆก็จะต้องเคลียร์ปัญหาก่อนเดี๋ยวคุณหมอจะเป็นคนดูให้ครับ หลังจากที่เพื่อนๆเคลียร์ช่องปากเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็จะต้องเข้าสู่ขั้นตอนที่2ก็คือการวางแผนการจัดฟันนั่นเองนะครับสำหรับการวางแผนก็จะประกอบไปด้วยการเอ็กซเรย์นะครับการถ่ายรูปแล้วก็การพิมพ์ฟันถ่ายรูปในที่นี้ก็หมายถึงว่าคุณหมอจะถ่ายรูปของฟันของเราก่อนการจัดฟันนะครับว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะครับหลังจัดเสร็จประมาณนั้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขั้นตอนที่1กับขั้นตอนที่2อาจจะสลับกันก็ได้อย่างเช่นของผมนะครับจะเป็นการเอ็กซเรย์ถ่ายรูปก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปเคลียร์ช่องปากอีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยครับแต่ว่าของผมก็คือทำเสร็จจบในคลินิกเดียวเลยครับ หลังจากผ่านขั้นตอนที่1และขั้นตอนที่2มาแล้วนะครับก็จะเป็นขั้นตอนที่3ก็คือการติดเครื่องมือนั่นเองนะครับสำหรับการจัดฟันแบบโลหะแบบอย่างของผมนะครับก็จะเป็นหน้าที่ของคุณหมอล้วนๆนะครับว่าคุณหมอจะวางแผนในการใส่เครื่องมือให้เรายังไงบ้างนะครับเราก็มีหน้าที่แค่ให้ความร่วมมือกับคุณหมอนะครับถ้ามีนัดจะต้องมาตามนัดเพื่อที่การวางแผนจะเป็นไปตามแผนอย่างสมบูรณ์ครับผม เอาละครับขั้นตอนในการเตรียมตัวก่อนการจัดฟันหรือว่าจัดฟันครั้งแรกเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆก็ได้ทราบกันไปแล้วนะครับทีนี้ก็มาต่อด้วยเรื่องค่าใช้จ่ายนั่นเองนะครับว่าจัดฟันครั้งแรกจะต้องจ่ายเท่าไหร่บ้างนะครับผมก็จะขอยกตัวอย่างเป็นกรณีของผมเองด้วยเดี๋ยวไปฟังกันเลยครับว่าจะต้องมีค่าใช้จ่ายด้านใดบ้างครับ ในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับก็จะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนเช่นเดียวกัน ก็คือตั้งแต่ส่วนแรกนะครับการเคลียร์ช่องปากนั่นเองนะครับในส่วนนี้นะครับค่าใช้จ่ายของแต่ละคนก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับอย่างเช่นว่าถ้าเพื่อนๆมีฟันผุเยอะเพื่อนๆอาจจะต้องจ่ายเยอะหน่อยนะครับถ้ามีหินปูนอย่างเงี้ยครับก็จะต้องจ่ายเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับหรือว่าถ้ามีทั้งฟันผุมีทั้งหินปูนอย่างเงี้ยครับก็อาจจะงบบานปลายไปนิดนึงแล้วแต่ว่าเพื่อนๆมีปัญหายังไงบ้าง อย่างเช่นในกรณีของผมก็มีการขูดหินปูนแต่ว่าไม่มีฟันผุนะครับขูดหินปูน ในคลินิกของผมที่ผมไปใช้บริการนะครับเริ่มต้นน่าจะประมาณสัก600นะครับถ้าผมจำไม่ผิดแต่ว่าของผมเนี่ยก็โดนไปที่900 บาท อันนั้นเป็นการเคลียร์ช่องปากของผมมีจ่ายแค่900 บาทนั่นเองครับทีนี้มาถึงขั้นตอนการวางแผนนะครับก็จะมีการเอ็กซเรย์นะครับการถ่ายรูปแล้วก็การพิมพ์ฟันนั่นเองนะครับในส่วนของค่าเอ็กซเรย์นะครับก็จะเป็นการเอ็กซเรย์ฟรีนะครับแล้วก็การถ่ายรูปพิมพ์ฟันเนี่ยนะครับถึงจะเป็นค่าใช้จ่ายนั่นเองครับเพราะว่าการเอ็กซเรย์นะครับคุณหมอก็จะเอ็กซเรย์เพื่อมาดูว่าโอเคคนไข้มีปัญหาแบบนี้แบบนี้แบบนี้คนไข้ตกลงที่จะรับการรักษากับคุณหมอใช่หรือไม่อะไรประมาณนี้นะครับจะเหมือนเป็นการแบบขอคำปรึกษากับคุณหมอก่อนก็ไม่ได้เสียค่าเอ็กซเรย์นะครับทีนี้หลังจากนั้นนะครับเมื่อเราฟังปัญหาหรือว่าวิธีการรักษาจากคุณหมอแล้วนะครับก็อยู่ที่เราแล้วครับว่าจะตัดสินใจรักษาเลยหรือไม่นะครับถ้าตัดสินใจรักษาเลยก็สามารถพิมพ์ฟันเอาไว้ได้เลยนะครับแล้วก็จะมีการถ่ายรูปนะครับเพื่อเอาไปเปรียบเทียบประมาณนั้นแหละนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าจะต้องเอาไปใช้อะไรบ้างทีนี้นะครับเมื่อผ่านขั้นตอนการพิมพ์ฟันเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะเป็นการติดเครื่องมือนะครับเป็นหน้าที่ของคุณหมออย่างที่บอกนะครับว่าคุณหมอจะรักษาให้เรายังไงบ้างนั่นเองนะครับในส่วนของการติดเครื่องมือนะครับทั้งบนและล่างนะครับก็จะมีติดเครื่องมือบนนะครับ 1,499 บาทแล้วก็ติดเครื่องมือล่าง ติดเครื่องมือล่าง แล้วก็ติดเครื่องมือล่างนะครับ 1,499 บาทนั่นเองนะครับค่าใช้จ่ายรวมทั้งสิ้นนะครับก็จะตกอยู่ที่ 4,898 บาทก็เอาเป็นว่าเพื่อนๆนะครับเตรียมตังไปประมาณสัก 5,000 นะครับแล้วก็เผื่อเหลือเผื่อขาดในการเคลียร์ช่องปากด้วยสักนิดหนึ่งนะครับถ้าเพื่อนๆมั่นใจว่าเพื่อนๆไม่มีฟันผุมากหรือว่าไม่มีเลยแล้วก็ขูดหินปูนมาแล้วเมื่อ1เดือนหรือ2เดือนที่ผ่านมาอันนี้คุณหมอก็จะอนุโลมให้ได้อยู่นะครับเพื่อนๆก็อาจจะเตรียมไปแค่ค่าติดเครื่องมือแล้วก็ค่าถ่ายรูปพิมพ์ฟันนั่นเองนะครับประมาณ 3,000 ใช่ไหมค่าติดเครื่องมือบนล่างประมาณ 3,000 แล้วก็มีค่าถ่ายรูปพิมพ์ฟันอีก 1,000 ก็เป็น 4,000 นั่นเองครับก็เตรียมไป 4,000 ก็ได้อยู่แต่ว่าโดยส่วนมากแล้วนะครับเพื่อนๆก็คงจะไม่ได้ขูดหินปูนบ่อยใช่ไหมครับก็อาจจะต้องเตรียมส่วนนี้ไปเผื่อด้วยนะครับผมเอาละครับมาถึงตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็คงจะทราบแล้วว่าการจัดฟันครั้งแรกนะครับจะต้องทำอะไรบ้างเตรียมตัวยังไงนะครับแล้วก็มีค่าใช้จ่ายครั้งแรกเนี่ยเท่าไหร่บ้างนะครับผมก็ ไม่รู้ว่าจะเคลียร์ปัญหาให้เพื่อนๆหรือเปล่านะครับเอาเป็นว่าถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆยังสงสัยอยู่นะครับก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับว่าอยากทราบตรงส่วนไหนนะครับหรือว่าอยากจะถามความรู้สึกของผมเพิ่มเติมว่าเป็นยังไงบ้างก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูได้นะครับแล้วก็ถ้าใครที่สนใจนะครับว่าผมไปทำที่คลินิกไหนอะไรยังไงนะครับก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาที่ด้านล่างได้เลยนะครับก่อนจะจากกันวันนี้นะครับก็ขอฝากช่องmadoojaeนะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของเพื่อนๆด้วยนะครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามานะครับมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้หมดเลยนะครับก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะพาไปดูอะไรหรือว่าไปทำอะไรนะครับลองติดตามกันดูได้นะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ